สวัสดีค่ะ พี่น้องคริสตจักรแสงสันติภาพ พี่น้องแสงสันติภาพคลองหลวง พี่น้องแสงสันติภาพวังยาว จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ รวมไปถึงพี่น้องที่รับฟังเราอยู่ในขณะนี้ด้วยนะคะ เราพบกันอีกครั้งนะคะ กับบทเรียนเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพ วันนี้นะคะ ตรงกับวันพุธที่ สิบ กรกฎาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เราเรียนรู้นะคะ ถ้อยคำของพระเจ้าผ่านบทเรียนเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพ ไปด้วยกันนะคะ กับข้าพเจ้า อมรรัตน์ สิงห์เรือง วันนี้นะคะ เราอยู่ในพระคำของพระเจ้าในสุภาษิต บทที่สอง ข้อที่หนึ่ง ถึงข้อที่สิบเอ็ดนะคะ เราจะมาอ่านพระคัมภีร์ตอนนี้ ไปด้วยกันนะคะ พี่น้องที่รัก
ลูกเอ๋ย ถ้าเจ้ารับถ้อยคำของข้า และสะสมบัญญัติของข้าไว้กับเจ้า จงเงี่ยหูของเจ้าฟังปัญญา จงเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ เพราะถ้าเจ้าร้องหาความรอบรู้ และเปล่งเสียงของเจ้าหาความเข้าใจ ถ้าเจ้าแสวงหาปัญญาเหมือนหาเงิน และเสาะหาเธออย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ แล้วเจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระยาเวห์และพบความรู้ของพระเจ้า เพราะพระยาเวห์ประทานปัญญา และจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ความรู้กับความเข้าใจก็ออกมา พระองค์ทรงสะสมสติปัญญาไว้ให้คนเที่ยงธรรม พระองค์ทรงเป็นโล่แก่ผู้ที่ดำเนินในความซื่อสัตย์ ทรงเฝ้าบรรดาวิถีแห่งความยุติธรรม และทรงปกป้องทางแห่งธรรมิกชนของพระองค์ แล้วเจ้าจะเข้าใจความชอบธรรมและความยุติธรรม และความเที่ยงธรรม คือหนทางที่ดีทุกสาย เพราะปัญญาจะเข้ามาในใจของเจ้า และความรู้จะเป็นที่ร่มรื่นแก่วิญญาณจิตของเจ้า ความเฉลียวฉลาดจะปกป้องเจ้า และความเข้าใจจะเฝ้าเจ้าไว้
สำหรับหัวข้อพระคัมภีร์แตะใจของข้าพเจ้าในวันนี้นะคะ อยู่ในข้อที่ห้า กล่าวไว้ว่า นั่นแหละ เจ้าจะเข้าใจความยำเกรงพระเจ้า และพบความรู้ของพระเจ้า อาเมน ข้าพเจ้า ขอตั้งชื่อหัวข้อเฝ้าเดี่ยวนะคะ ในวันนี้ว่า โล่ แห่งปัญญา พี่น้องที่รักคะ ปัญญา ของพระเจ้า กับปัญญาของ โลกนี้แตกต่างกันนะคะ ปัญญาของโลกนี้จะเปรียบไปก็เสมือนกับเป็นความเขลา คนฉลาด จะแสวงหาความเข้าใจ ความรอบรู้ ความหยั่งรู้ เพื่อที่ จะได้รู้จัก พระเจ้า ให้มากขึ้น แต่ว่า คนโง่ ขาดซึ่งความเข้าใจ ไม่รู้ แต่ ก็ไม่สนใจ ที่จะรู้ และ สนใจที่จะแสวงหาพระเจ้า พี่น้องที่รักคะ ความยำเกรงพระเจ้าคือ จุดเริ่มต้น ของ ปัญญาทั้งมวล ซึ่งเป็นสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะ ในยากอบนะคะ บทที่หนึ่งข้อที่ห้า กล่าวไว้ดังนี้นะคะว่า ถ้าใครในพวกท่าน ขาดสติปัญญา ให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวาง และไม่ทรงตำหนิ แล้วเขา ก็จะได้รับตามที่ทูลขอ รางวัลของการแสวงหาปัญญานั้นนะคะพี่น้องที่รัก สติปัญญา เราอาจจะ ได้ ให้ความนิยามไว้ว่า น่าจะหมายถึง การที่บุคคล มีความสามารถ สามารถที่จะแยกแยะ สิ่งที่ถูก หรือสิ่งที่ผิดได้ โดยอาศัยทักษะที่ถูกต้อง มีพระคำของพระเจ้านะคะที่ มีอยู่ในพระคัมภีร์หลายข้อ ที่สนับสนุนนะคะ ซึ่งพระเยซู เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดนะคะ ของการที่มีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้านะคะ ในยากอบนะคะบทที่สาม ข้อที่สิบเจ็ด กล่าวไว้ดังนี้นะคะว่า แต่ปัญญาจากเบื้องบนนั้นบริสุทธิ์ เป็นประการแรก แล้วจึงเป็นความสงบสุข การผ่อนหนักผ่อนเบา การยอมรับฟัง การเต็มเปี่ยมด้วยความเมตตา และผลดีต่างๆ ไม่มีการลำเอียง ไม่มีการหน้าซื่อใจคด พี่น้องที่รักคะ ตัวอย่างนะคะในพระคัมภีร์ การมีสติปัญญาของพระเยซูนะคะ ในลูกาบทที่สองข้อที่สี่สิบนะคะ พระกุมารทรงเติบโตแข็งแรง เปี่ยมด้วยสติปัญญา และ ในลูกานะคะบทที่สองข้อที่ห้าสิบสองนะคะ พระเยซูเจริญขึ้นในด้านสติปัญญา เอเมนนะคะขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระเจ้านะคะ ถ้าเราดำเนินชีวิต อย่างคนที่ มีปัญญาในทางของพระเจ้า มันก็จะแสดงออก ในชีวิตของเรา แสดงออก จากการพูด ของเรา ในการสำแดงตัวของเรากับพี่น้องของเราในคริสตจักรด้วยนะคะพี่น้องที่รัก เพราะจากที่ เรามีความยำเกรงพระเจ้าของเรา และเมื่อเรามีความเชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์ของเรา พี่น้องที่รัก พระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระปัญญา จากพระเจ้านะคะสำหรับเรา และเมื่อเราสะสมความรู้ล้ำลึก และก็ ความเข้าใจ ในทางของพระเจ้าแล้วเนี่ย โดยการเฝ้าเดี่ยวของเราก็ดี โดยการศึกษาจากพระคำของพระเจ้า โดยการอ่านพระคัมภีร์ และ ด้วยการอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างสม่ำเสมอแล้วนะคะ พี่น้องที่รัก เหล่านี้ จะเป็นโล่ ปกป้องเรา จะเป็นโล่แห่งปัญญา คอยปกป้องเรา ให้พ้นจากความเขลา ในโลกนี้นะคะ เราจะร่วมใจกันอธิษฐานค่ะพี่น้องที่รัก พระบิดา พระองค์เป็นพระเจ้าในชีวิตของเรา สติปัญญาของโลกนี้ ทำให้เรา เย่อหยิ่ง ยโส อวดตัว และไม่ยำเกรงพระเจ้า แต่พระบิดาพระเจ้าเราทูลขอสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า เพราะเราเรียนรู้แล้วว่าการที่เรายำเกรงพระองค์เป็นบ่อเกิดของสติปัญญาที่แท้จริง ขอทรงนำ ทั้งสิ้น ที่มาจากพระองค์ อธิษฐานทูลขอ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน แล้วเราจะพบกันอีกนะคะพี่น้องที่รัก ในคลิปเฝ้าเดี่ยวในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามคู่มือการเฝ้าเดี่ยวของคริสตจักรแสงสันติภาพของเรานะคะ